โอ้ยพิมโอ้ยพิมยิงมันสิพิมโอ้ย ผมบอกให้ยิงยิงสิ
ชิบหายแล้วสิเสียงมาจากทางโน้นอ่ะ
ไปรีบไปเถอะ
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะทุกคนค่ะอย่า มาสิเข้ามาเลย ไอหมาป่าบ้าเข้ามาฆ่าสิคนหนึ่งสิ มา
ไป เราไปช่วยสองคนนั้นเถอะ พิม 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 พิม
จอร์จคุณรออยู่นี่นะ
หยุดนะนางหมาป่า บอกแกแล้วแกหนีฉันไปไม่ได้ตลอดหรอก
เรามีความแค้นอะไรกันเหรอ ทำไมต้องตามล่าข้าด้วย ไม่ใช่ข้าอย่างเดียว พี่น้องของข้าต้องตายด้วยมือของคุณ บอกสิว่าทำไม
ชีวิตต้องชดใช้ด้วยชีวิตเมื่อ 20 ปีก่อนพ่อฉันเป็นนายพรานนำคณะสำรวจเข้ามาที่นี่ แล้วหลังจากนั้นทุกคนรวมคุณพ่อฉันก็ต้องตายเพราะหมาป่าอย่างพวกแก
ตั้งแต่รู้ว่าพ่อฉันตายไงฉันบอกตัวเองตลอดว่าต้องแก้แค้นให้พ่อ โดยเฉพาะแกไอหมาปีศาจ ตราบใดแกยังมีชีวิตอยู่พ่อฉันคงไม่มีวันนอนตายตาหลับ
ถ้างั้นก็ฆ่าฉันสิ ฆ่าฉันให้ตาย เลิกยุ่งกับพวกฉันสักทีแล้วไปจากที่นี่ ข้าพร้อมแล้วยิงสิ
ทำไมแกไม่รู้เรื่องพ่อฉัน
ไม่ต้องถามยิงเลย
หลานยิงมาเลย ยิงมันสิ ยิงมันดิวะ แกมันยิงเองก็ได้อย่า
ใจคนเมืองนี้ไม่ใช่เรื่องของแกนี่เป็นเรื่องของเราสองคน
อย่าพูดมากเลยดูเลย
จบสักที
ไปกันเถอะ มันไม่มีประโยชน์ที่จะตามหาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย มาถึงขั้นนี้แล้วอ่ะ ไม่ไปดูหน่อยเหรอเผื่อมันจะมีทองไงมีสมบัติน่ะ เฮ้ยนี่เผื่อรวย ว่าไง เอ้าเฮ้ย จะไปไหนกันนะ เฮ้ยดูอ่ะมีทองนะเว้ย เออเราจะได้รวยด้วยกันไง ฮะเปลี่ยนใจแล้วสิเฮ้ย ไปกลับไปดู เอ้า
มันเป็นไปไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย มันหายไปได้ไงวะ กูยิงกับมือเองนี่หว่ามึงก็เห็นไหมเหรอ เฮ้ย มีแต่รอยเลือด อะไรวะ
แม่เฒ่า ทำไมข้าไม่ตาย
ที่เจ้าไม่ตาย ก็เพราะหัวใจของเจ้า ไม่ได้อยู่ข้างขวา
เพราะอะไร ในเมื่อหมาป่าทุกตัว มีหัวใจอยู่ด้านขวาทั้งหมดเลย
นางหนู อย่าถามข้าอีกเลย
ทำไมแม่เฒ่าต้องปกปิดข้าด้วยบอกสิว่าทำไม
นางหนู ที่ข้าปกปิดเจ้ามาตลอด ก็เพื่อตัวเจ้าเอง แต่ในเมื่อเจ้าอยากรู้ข้าก็จะบอก นางหนูเจ้านะไม่ใช่หมาป่า
ไม่ใช่หมาป่า แล้วข้าเป็นอะไรกันแน่
เจ้าเป็นมนุษย์
ข้าเป็นมนุษย์ เป็นไปได้ไง ถ้าข้าเป็นมนุษย์จริงๆ ทำไมข้าไม่เหมือนพวกมันล่ะ เพราะอะไร ถึงข้ามีร่างกายที่เป็นครึ่งมนุษย์ครึ่งหมาป่าในเวลาเดียวกัน บอกสิว่าทำไม
เพราะข้านี่เองแหละ ข้าคือผู้ที่ทำให้เจ้าเป็นแบบนี้
นิ่งซะนะ อยู่กับฉันที่เนี่ย แล้วเจ้าจะปลอดภัย
ข้าพาเจ้ามาอยู่กับฝูงของเราตั้งแต่เล็ก เพราะว่าข้าตั้งใจจะให้เจ้าสืบทอดตำแหน่งต่อจากข้า ข้าจึงสอนเจ้าทุกอย่าง เพื่อให้เจ้าโตขึ้นเป็นผู้นำของฝูง และคอยปกป้องสุสานหมาป่าแห่งนี้ ไม่ให้พวกมนุษย์ย่างกายเข้ามา เมื่อหมดเวลาของข้า ก็เป็นเวลาของผู้นำฝูงตัวใหม่ ไม่เพียงแต่ตำแหน่งของข้าเท่านั้นนะ ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ได้ถ่ายทอดจากตัวข้าไปสู่เจ้าด้วย นั่นก็คือดวงวิญญาณแห่งหมาป่า ดวงวิญญาณที่ไม่มีวันตาย แต่ได้สิงสถิตอยู่ในร่างของผู้นำฝูงรุ่นแล้วรุ่นเล่า ต่อเนื่องกันมานับพันปี และตอนนี้วิญญาณดวงนั้นก็กำลังจะเรืองโรจน์อยู่ในร่างของเจ้า นี่คือสิ่งล้ำค่าที่สุดที่ข้าจะมอบให้เจ้าได้ นางหนู ข้าภูมิใจในตัวเจ้า เจ้าไม่เคยทำให้ข้าผิดหวัง สัญญากับข้าสิว่า เจ้าจะไม่มีวันทรยศต่อฝูงของเรา
ข้าสัญญา